วันนี้เวลา 14:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังทัณฑสถานหญิงธนบุรีเขตบางบอนพระราชทานเครื่องมือแพทย์ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ให้แก่ผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงธนบุรีและผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงพระราชทานหนังสือเพื่อใส่ในมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขแก่หัวหน้าสถานพยาบาลทัณฑสถานหญิงธนบุรีและหัวหน้าสถานพยาบาลทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงพระราชทานวิดิทัศน์แก่ผู้แทนอาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำ2แห่ง นอกจากนี้ยังพระราชทานเจลฆ่าเชื้อและหน้ากากอนามัยให้แก่ผู้ต้องขังในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ทรงริเริ่มโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีพระเมตตาต่อผู้ต้องขังในเรือนจำโดยพระราชทานเครื่องมือแพทย์และส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรือนจำ 25 แห่งและพระราชทานรถเอ็กซเรย์ให้กับโรงพยาบาลเขต 12 แห่งนอกจากนี้ยังได้พระราชทานรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่จำนวน 13 คันและกล้องถ่ายภาพจอประสาทตาจำนวน 12 เครื่องให้โรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในเขตต่างๆเพื่อเสริมการให้บริการประชาชนรวมถึงผู้ต้องขังอันเป็นการขยายบริการในด้านการแพทย์อย่างทั่วถึงและเสมอภาคให้กับประชาชนคนไทยที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใด และในการนี้ทรงเปิดแพรคลุมป้ายมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขทัณฑสถานหญิงธนบุรีเป็นเรือนจำที่คุมขังผู้ต้องขังหญิงที่มีบริเวณที่ค่อนข้างคับแคบแต่ด้วยพระบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่พระราชทานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำให้เกิดการจัดระบบภายในเรือนจำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขังที่แม้จะมีพื้นที่จำกัดแต่ก็มีแนวทางให้ผู้ต้องขังทุกคนได้ดูแลสุขภาพตนเองด้วยการออกกำลังกายทุกวันวันละ2 ครั้งในช่วงสายและช่วงบ่ายอันถือเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสการทำเกษตรด้านข้างเรือนจำการรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลองมีจิตสาธารณะ นอกจากนี้ในทัณฑสถานหญิงยังมีคลินิกจิตสังคมซึ่งเป็นเรื่องทางจิตและใจในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากการร่วมมือของ 11 หน่วยงานในการนำผู้ต้องโทษคดีลหุโทษอย่างการใช้ยาเสพติดและความรุนแรงมาปรับทัศนคติดูแลสุขภาพจิตใจเพื่อลดทอนความตึงเครียดผ่านหลักสูตรการให้คำปรึกษาที่ออกแบบโดยสถาบันกัลยาราชนครินทร์ในปี 2562 ศาลอาญาธนบุรีมีเคสที่เข้ามารับการปรึกษา 1,180 เคสแต่พบว่ามีการกระทำผิดซ้ำเพียง 2 เคสหรือเป็นร้อยละ 0.2 อันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จ ในส่วนของสถานการณ์ของผู้ต้องขังเจ็บป่วยในทัณฑสถานหญิงธนบุรีมีผู้ต้องขังทั้งสิ้น 1,166 คน มีผู้ต้องขังป่วยด้วยโรคเรื้อรังรวมจำนวน 154 คน และทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิง มีผู้ต้องขังทั้งสิ้น 1,880 คน มีผู้ต้องขังป่วยด้วยโรคเรื้อรังรวมจำนวน 152 คน